สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน เอ่อเย็นๆนะคะ วันนี้ทีมงานส.สุพัตร์การช่างนะคะ ได้มาติดเครื่องหว่านอยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้เราติดตั้งเป็นยันมาห้าหนึ่งทีทีนะคะ ค่ะ ติดตั้งเสร็จแล้วกำลังเอ่อทดลองการใช้งานของเครื่องและกล่องดิจิตอลให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะเนี่ยยันมาจะติดตั้งประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะเราจะติดตั้งตรงตัวยันกระบอกนะคะ ใบมีดเราก็ยังดันดินดันอะไรได้ตามปกติค่ะเนี่ยค่ะเครื่องหว่านข้าวซิ่งส.สุพัตร์การช่างระบบจอดิจิตอล ปรับข้าวหนาบางได้เหวี่ยงเม็ดข้าวให้ใกล้หรือไกลได้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจร้านจะตั้งอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ติดต่อสอบถาม กันก่อนได้นะคะเนี่ยค่ะความกระจายของข้าวที่รถไถวิ่งไปข้างหน้าความกระจายของข้าวจะกว้างประมาณสี่ สองถึงสี่เมตรหรือได้ กว้างกว่านั้นค่ะ ข้าวก็อยู่ที่เราปรับหน้าจอนะคะว่าจะเอาหนาหรือบางนะคะ ประมาณนี้เลยจ้าเนี่ยค่ะความกระจายของข้าว เนี่ย จะกระจาย เอ่อเท่าหน้ารถไถที่เราวิ่งไถไปข้างหน้า ประมาณนี้เลยจ้า นะคะลูก นะคะ ลูกค้าที่อำเภอ คอนบุรีจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้เราติดตั้งเอ่อเป็น คันที่สองแล้วนะคะ คันแรกเราจะติดตั้งที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตอนบ่ายเรามาติดตั้งที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะเนี่ยค่ะ ราคาเครื่องหว่านข้าวซิ่งอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักถามกันได้นะคะ เนี่ยค่ะ หรือ เอ่อกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube อู่ส.สุพัตร์การช่างหรือเพจเครื่องหว่านซิ่งส.สุพัตร์การช่างนะคะ หรือโทรสอบถาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด สอง นะคะ เนี่ยค่ะ
เห็นดอกมันดังจนมันไม่ปาด
ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ